เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับแล้วตอนนี้เลือกมาในเกม โอ้ยแทบขาดใจ ตัว A นี้น่าจะหมายถึง R ส่วนตัว R นี้ ก็น่าจะหมายถึงไล ส่วนตัว K นี้ น่าจะหมายถึงครับ A R K โอเคแล้วตอนนี้เราก็ มา สร้างตัวละครกันก่อนนะครับผม เอาให้เต็มที่เต็มแม็กเต็ม stream ไปเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยว ทำไมมองไม่เห็นหน้าเนี่ย ไอ้เดี๋ยว เราจะไปสุ่มโอ้โห เป้าตุงเลย เต็มที่กับชีวิตเอองามดากก็มาโอ้โห โอ้ยเลยจะลดให้มันสั้นลงเลย โอ้ นี่แหละ เราก็ต้องช่างชื่อให้มันเลยครับโอ้โหเดิมทีมันชื่อบ๊อบอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ต้องเพิ่ม คล้ายๆกับว่าสมญานามให้เขา นี่ กลายเป็นบ๊อบ นะไป เออเฮ้ยเกิดมาก็เจออะไรยาวๆอะไรยังกี่โคนเหมือน ดูคันง่ามดากอีกแล้วไม่ใช่ง่ามดาก <laughs> ง่ามดากวะ เกาง่ามดากแล้วก็มาคันมืออะไรสักอย่างอะโอ้โอ้ โอ้โอ้ละโนโอ้ละโน แค่วิ่งก็ level up แล้วอะไรวะ ตอนนี้เราก็ต้องไปหา ทำเลที่พักนะครับผมโดยที่เราจะไปตรงไหนดีที่มัน ประมาณว่ามันมีทำเลสวยๆมีแม่น้ำมีอารยะลังกานี่ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่นี่แต่ผมจำได้ว่าผมเคยเจออยู่ ที่หนึ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยแต่ว่าผมหาไม่เจอแล้วผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนะ แล้วทำไมกูต้องพูดทองแดงอันนี้ไม่เข้าใจเลย ต้องไปทางนี้แหละถูกต้องถั่วต้มเลยทางนี้แหละ แต่ข้างในนี้ มีโดโดอยู่เฮ้ย ตัวอะไรอันตัวอะไร ตัวอะไรอันโอ้โห pokemon บีปัญหาแค่ง พอโอเคแล้ว ผมก็ ลง mod pokemon ไว้ให้ด้วย เพื่อที่เกมจะไม่น่าเบื่อเกิน นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรา จะได้มีเวลามาจับ pokemon ด้วยกัน ส่วนถ้าใครสนใจก็ มาเล่นกับผมได้นะ นี่ตอนนี้เราเจอบ้านใครอ่ะนี่ เจอบ้านใครแล้วใครมานอนอยู่อันลิงตุงนางอ่ะหมูกากอ่ะกูนี่หว่าโอ้โหมีให้ปล้นเยอะแยะเลยครับปล้นเลยไม่รอช้าแล้วปล้นตัวกูเองเลย มาวิ่งเข้าลูกวิ่งเข้าวิ่งเข้าจำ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 โอเค ตรงนี้แหละน่าจะเหมาะอยู่ เราก็ไม่ต้องกลัวพวกแรปเตอร์ด้วยเพราะว่าเรามีสัตว์เลี้ยงคู่ใจนะครับจาก EP ที่แล้ว ซึ่ง บอกตามตรงเลยว่า พอเข้ามาปุ๊บกลับเข้าตัวละครนั้นไม่ได้ซึ่งไม่รู้จะทำยังไงชิบหายหายก็เลยต้องสร้างใหม่นะคะ โอเคตรงนี้แหละผมว่า น่าจะเป็นทำเลที่ดี เย้ตอนนี้เราได้บ้านที่สวยงามมาแล้วนะครับหลังหนึ่ง ครับ แลดูอินดี้ โอเคมา ต่อมาเราก็ต้องทำชุดไปก่อนเลยตอนนี้เรามี ไอ้พวกนี้เรียบร้อยแล้วเราขาดเสื้อกับกางเกงแล้วก็ถุงมือนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือเราต้องทำธนูก่อนในธนูวะธนูอยู่ไหนธนูห้องเช่าอันนั้นมันประตู เอ้ยเราทำขวานด้วยดีกว่า ขวานฟ้าหน้าดำหน้าดำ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 มิวโอเค ฟังนูไปด้วย ดูท่ายิงดูท่ายิง แลดูมีพลัง เฮ้ย นี่มันโอสปินยา มาตอนนี้ธนูพร้อมหอกพร้อมจัดไปตัวแรกตัวอะไรดี ที่เราต้องออกล่านี่ไงเจอแล้วดิโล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  ต้องเข้าไปใกล้ๆต้องนั่งไว้มันจะได้ไม่เห็น มันไม่เห็นจริงด้วยเว้ย นี่เอาเฮ้ยเห็นแล้วเดี๋ยว นั่นไงนั่นไงเราต้องให้มันพ่นพิษก่อนเอาชอบ เอาชอบ เอาชอบโอ้โหลีลาเหลือร้ายเหลือเกิน เอาว้าวไอ้บ้าว้าว โอ้โหพ่นพิษมาไม่โดนครับ โอ้โหเดี๋ยว โดนกัดแล้วทีนึงโดนกัดแล้วทีนึงทำไงทำไงทำไง เฮ้ยหลบหลบโอ้โหไม่โดนครับอ๋อเรียบร้อยครับโอ้โห 1-0 ไปแล้วนะครับผม กินไปเลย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 เร็วเร็วเร็วปั๊ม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 ไปจะปั๊มที่ว่าไอ้พี่จะยืนกดกันอยู่ตรงนี้อีกนานไหม ผมก็มีธุระเหมือนกัน
ก็รออีกแป๊บนึงไม่ได้หรือไง
ไอ้คำว่าแป๊บหนึ่งของพี่มันนานจะไอ้ผมพูดดีๆหรือไอ้ต่อยพี่จนตาย อ๋อ กินเถอะกูขอร้อง
มาแล้ว
ว้าว ไปเพื่อนเราไป ตะลุยอวกาศกันตะลุยอวกาศ ไป เดี๋ยว มีอีกตัวด้วยวะ มาทำอะไรทำอะไรติด ติดเหรอติดเหรอติดเหรอ มานี่เลยมานี่เลยอ้าวได้แค่กินเท่านั้นแหละค่ะ วู้ ผมปรับ จับสัตว์อยู่ในระดับที่ Super Power Ranger เลยแบบว่า มีพันผมให้พันน่ะ จับให้หมดทุกตัว จับให้หมด จับรอก่อน ล้ม ล้มไอ้ ล้มไอ้ ล้ม ล้มเตะ ล้ม เรียบร้อย หัวเราะแบบตัวร้าย โอเคเจ้าพาราโซ ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้า เป็นองครักษ์ส่วนตัวของข้า นี่เอาไปเลยเอาเลือดไปเลยเติน แล้วข้าก็จะขอมอบ อะไรอันนี้เขาเรียกอะไรอันนี้ ข้าจะขอมอบ บัลลังก์ให้เจ้ามาเลย มาให้ข้าขี่ซะดีๆ นี่ รับรู้ได้ถึงความหนัก หนักอึ้ง ดูน้ำหนักหนักอึ้งมาเลยแม่กาเฮ้ยนี่ไง นี่ไง อันนี้ลองเอากัดตีไปก่อนเอ้ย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 มาเอานี้โอ้โหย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 ตีไปตีไปตีไป เอ้ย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 โอ้ย มันถึกยังวะ เออ เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ยอย่าแดกอย่าแดกอย่าแดกเหลือให้กูบ้าง เมะเลยจ้าเมะเลยเมะเลย เมะเนื้อเลยเอาไหมคะ3 โล 10 บาท3 โล 10 บาทเอาไหมคะ อะไรอย่างนี้แล้วนี่ลูกอะไรอย่างนี้เครดิต เอาไว้ทำอะไรได้วะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วอัปเกรดเลยจ้าไม่ให้รอช้า มันก็คือโปเกบอลนี่เองนะครับผม ตอนนี้เราสามารถ craft อะไรได้บ้างล่ะคะจอร์จอ๋อนี่ไงมันต้องใช้เครดิต20 อันในการจับ อ๋อ โอเค ก็ กลายเป็นว่าเราต้อง ฆ่า pokemon ให้ได้โอ๊ยตัวอะไรตัวอะไรครับตัวอะไรครับกูเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรครับกู อ่ะ นี่ไงนี่ไงไอ้ย่าไม่ใช่โลตัสกูแล้ว ตายไปนะ ออกเบอร์ไปนี่ไง ตอนนี้เรา เจอเป้าหมายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้มาครอบกูแล้ว ฮัลโหล ตอนนี้เราต้อง ทำการเพิ่ม เลือดให้กับ มันชื่ออะไรอันนี้อ๋อ ปาลาซอก่อนนะครับนี่ดูดีใจเลยยาหน้าบาน ไอ้ตอนนี้เราฆ่ามัน โอ้ เออเออ เออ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 เดี๋ยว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 แล้ว แลดูเสียเปรียบอุ้ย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 มีการ planking กันเกิดขึ้นมีการ planking กันเกิดขึ้นนะครับโอ้โหโอ้โหดูมันดูมันตีลังกา3 ตลบ4 ตลบไปแล้วฮะตลบไปแล้วนะครับโอ้โหโอ้ยกะจะลงเลเลยว่างั้นเถอะ ดูมันดูมัน ดูมันดูท่าตายมันโพสแบบว่า มาเดี๋ยวแคปชั่นในสักรูปหนึ่ง มา เอานะคะพร้อมนะคะเอา1 2 3เซลฟี่ ในเมื่อเราทำการเซลฟี่เอาเดี๋ยวอะไรหันใส่มันทะเลาะกันแล้ว โอ้โหหยุดก่อนหยุดเฮาก่อนเดี๋ยว โอ้มึงก็โอ้เดี๋ยวสิเดี๋ยว ไปตรงอื่นได้ไหมไป โอ้ เอาเถอะหลบไม่ได้แดกครับบอกเลยไม่ได้แดกนี่มา10 ตัวนี่ก็ไม่หวั่นเนี่ยอ๋อ เฮ้ยทำอะไรไม่เกรงใจกันเลยมาดิไอโอ้โหจะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้ว อ๋อ ไม่ หาใหม่ก็ได้ โอ้โหวิ่ง สุดชีวิต สุดชีวิตไอ้ดุก ตีมันสิ เอาทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ทำอะไร ดีมากมีหนึ่งมีสองแต่นั่นแหละนั่นแหละ เป็นแผลโอ้ยเดี๋ยวขอโทษเพื่อน เรียบร้อยเอาดีโลอีกมาดีโลมา ดีโลเดี๋ยวมึงเป็นประเด็นกับกูมากตอนนี้ ดูโอ้ยจะกิ้งไปถึงไหนคุณเธอ ก็ยืนดูไม่สนใจอะไรกูเลยเนาะ ว่าไงเพื่อน อย่าไปก่อนนั้นเหรอ เอาไม่เดี๋ยวเราพาไป แต่ว่าเราไม่ค่อยถูกกับทะเลเท่าไหร่ เพราะเขาว่าในน้ำมีปลาในนา มีอะไรวะ ในนามีข้าว ตอนนี้เราได้มา15อันแล้วนะคะ ถ้าได้มาเราก็น่าจะจับไอ้ตัวนั้นได้นะคะ ทำไมกูต้องพูดนะคะด้วยวะ เอาซะแต๋วแตกเลย อย่าลงน้ำอย่า โอ้โหกิ้งเป็นลูกขนุนเลยมึง โอเคตอนนี้เรามีกองทัพดีโลอยู่4ตัวไม่รู้จะเอามาทำอะไรมากมาย ชิบหาย เฮ้ย what's that oh a basic สุดๆนี่ตอนนี้เราเจอเหยื่อแล้วนะครับผมเป็นกวางน้อยคอยรักยิงไปเลยครับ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 โอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ยติดติดติดเดี๋ยว โอ้โอ้โหกิ้งเป็นโบลิ่งเลย อะไรอะไรอะไร อะ อะไรอะ โอ้ยบ้า เอาซะไม่กล้ายิง โอ้โหดูจบสวยงามเลยมา อยากเซลฟี่ใช่ไหมมา เอานะคะ1 2 3เจ๊ แจ๊ะแล้วทำไงแมะเลยค่ะแจ๊ะแล้วแมะเลย ตอนนี้การเดินทางของพวกซาโตชิและเราบรรดาปิกาจู อะไรเนี่ย ทำไมมึงสารนั้นมึงหนาวอ่ะ อ๋อแล้วตอนนี้เราได้เดินทางไปยังทุ่งหญ้าสวาน่าแล้วก็เจอแอ่งน้ำแอ่งหนึ่งซึ่งมันอายะลังกะ และอะไรนี่มึงยังไม่เลิกหนาวอีกเลย มาเร็วมาเร็วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อต้นครอบเดียวกู ช่วยทีช่วยทีเหวเหวอ๋อ จัดการมันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ต้องห่วงกูไม่ต้องห่วงกู อ๋อ นี่ไงเราเจอมันแล้วโดโด้ที่18 นาฬิกา กัดเมะกะเมะโดโด้เลยค่ะเมะเมะมันเมะ เรียบร้อยเฮ้ยลงไปทำไม แมะเลย ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ โอ้ยดูมันดิ้นดูมันดิ้น โอ้ย10 แต้มไม่กริฟฟินดอร์ลูกไป นู่นเอาเราไม่รอช้าเราลงไปบ้างดีกว่า ลงมาเพื่อนลงมา นั่นแหละ มาจะปาโอ้ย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 เดี๋ยว ไม่มันเยอะ ไม่มันเยอะจังโอ้โอ้โอ้ โอ้ ฆ่ามันสิ โอ้ดูมัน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 โอ้ฆ่าปลาแล้วฆ่าดีโรสเราไป2 ตัวเลย3เอ้ย เอ้าไม่ใช่3เองเดี๋ยวเราไปตีมันเองเอาแล้วชิบหายแล้ว แมะเลย มานี่มานี่ มานี่มานี่ อย่าไปดีโลอย่าไป อย่า เหลือตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมตัวสุดท้ายแล้ว We are the champion เราเจอทหารม้าแล้วหนึ่งนาย เราต้องทำการคัดเลือกก่อน เวลก็เท่ากันด้วยเลือกไม่ถูกเลยนะคะจอร์ด มาเลือกไอแดงนี่แหละ ไอแดงน่าจะ สุดยอดทางเท้ามากกว่า ไม่ ทำอะไรของกูเนี่ย แค่จะช่วยมันออกจากต้นไม้ เจ้าพาราโซ ข้าขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็นองครักษ์ส่วนตัวของข้าเดี๋ยวอยู่ไหนแล้วอ๋อนี่ โอเค ทำการใส่เรียบร้อยครับไป ไป ไป ไปไม่ได้ ติดอะไร ติดไม้ นี่เราก็ทำการ ครับ mythic Pokemon มาตอนนี้เราได้บอลมาแล้วนะครับ ลูกหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปลองกับไอตัวกวางน้อยคอยรัก สวัสดีครับ ตอนนี้เรา มาจับ pokemon ได้ไหม นี่มันอะไรนี่ อ้าว เดี๋ยว มันไม่ใช่บอลหรอกเหรอ ไม่ นี่มันไข่ของ เก็บมาก่อนอ๋อวิ่งเลย4 คูณ 100มาเน่ มาเน่ อ๋อพาราโซไป เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทางนี้ อย่า มา อ๋อวิ่งวิ่ง โอ้โห ไม่เอาไม่เอาน้ำไม่เอานะ โอ้โหอย่าไปเลิกตามอีกคุณเธอ เออนั่นแหละนั่นแหละเออ โอ้รู้สึกโล่งเซนิกาเมะ เอ้ย เออ เออดีโลดีโลฆ่ามันดีโลดีโลฆ่ามันดีโลฆ่ามัน ฆ่ามันสิ นั่นแหละ โอ้ย เออ เออโอ้ยนี่ขาซ้ำเว้ย ดูไหม โอ้ยเพื่อนตายแล้วเพื่อน เฮ้ยยังตามมาอีกโอ้โห อีกเราก็คิดว่าจบแล้ว เฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าโอ้โหฟาดดีโลไกลเลยไปดีโลอย่าดีโลอย่าไปสู้มัน โอ้โหแรปเตอร์อีกคุณเธอ ไม่ ดูท่าคงไม่ใช่อะ ตัวเคนี่น่าจะหมายถึง แม่งเอ้ยเก็บบ้าเลยตายเยอะชิบหาย